ยิ้มได้อยากแชร์
สวัสดีค่ะ วันนี้ยิ้มได้อยากแชร์ อยากจะขอมาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆของคนมีรถที่ต้องรู้ วันนี้จิ๊บเลยอยากจะแชร์ เรื่องการเคลมประกันรถหลังน้ำท่วม ช่วงนี้ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำขัง ระบายออกไม่ทัน สร้างความเสียหายให้กับข้าวของและที่อยู่อาศัย หากใครที่มีรถยนต์และเป็นคนรักรถ คงมีความกังวลใจไม่ใช่น้อย หากรถเราโดนน้ำท่วม ถ้าทำประกันภัยเอาไว้ จะมีขั้นตอนการเคลมประกันอย่างไร และสถานการณ์แบบไหนที่ไม่สามารถเคลมประกันจากน้ำท่วมได้ มารับชมได้เลยค่ะ ความเสียหายของรถหลังเจอน้ำท่วม แบ่งได้เป็น 2 ประเภทค่ะ 1. รถยนต์เจอการสูญเสียโดยสิ้นเชิง หมายถึงตัวรถและเครื่องยนต์เสียหายจนไม่สามารถซ่อมได้ กรณีนี้นะคะจะไม่คุ้มค่ากับค่าซ่อมให้กับรถยนต์ให้ใช้งานได้ตามปกติได้ หากเป็นแบบนี้บริษัทประกันภัยจะประเมินมูลค่าความเสียหาย 70% ของตัวรถนั่นเองค่ะ 2. รถยนต์ได้รับความเสียหายบางส่วน หมายถึงตัวรถและเครื่องยนต์ได้รับความเสียหายไม่มากนัก สามารถซ่อมได้ บริษัทประกันภัยจะออกค่าใช้จ่ายในการซ่อมให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ขั้นตอนการเคลมประกันรถหลังน้ำท่วม 1. ถ่ายเอกสารที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ และเอกสารประกันภัยเก็บเอาไว้ 2. แจ้งเคลมกับบริษัทประกันภัยทันที 3. ถ่ายภาพรถยนต์ และความเสียหายที่ได้รับจากน้ำท่วม เพื่อเอาไว้ชี้แจงกับบริษัทประกันภัย ในกรณีที่ไม่สามารถถ่ายภาพได้ จะต้องมีคนอื่นเพื่อเป็นพยานนะคะ 4. บันทึกรายละเอียดความเสียหายที่ได้รับ 5. แจ้งความลงบันทึกประจำวัน เพื่อช่วยยืนยันความเสียหาย สถานการณ์แบบไหนที่ไม่สามารถเคลมประกันจากน้ำท่วมได้ หากผู้ขับขี่จงใจขับรถลุยน้ำจนทำให้เครื่องดับกลางทาง ซึ่งตามเงื่อนไขของบริษัทประกันภัยกำหนดเอาไว้ว่าจะชดเชยความเสียหาย เหตุที่เกิดจากน้ำท่วมรถ ในกรณีที่ไม่ได้เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าโอกาสที่น้ำท่วมรถจะไม่สูงมากนัก แต่เพื่อความอุ่นใจในการทำประกันภัยรถยนต์เอาไว้ ก็ยังช่วยคลายความกังวลให้คุณได้ด้วย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับใครที่รักรถก็สามารถซื้อประกันภัยรถยนต์ได้ที่ ยิ้มได้ประกันภัย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Yimdai Insurance ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับ
ยิ้มได้อยากแชร์
ยิ้มได้อยากแชร์